มานั่งลงดีๆย่ามานั่งลงดีๆเลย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 
นั่งหลังบ่เป็นหยังดอก
นั่งลงดี
แต่ว่า
อืม
สิได้ยินบ่เท่านั้นล่ะ
อ่า อ่า เดี๋ยวมาใกล้ๆ
อ่ะม่วนม่วนม่วน
อืม
พวกคนเรา ลือเจ้าทองเนี่ย ร้อยอ่ะ
แต่ข่อยก็ยังบ่ได้ยินเลย
อืม
รุ่นขมาใกล้ๆทีเดียวโอ
โอ้
ยังว่า
้มันห้วยแล้ว
ยังว่าเสียงฝนนี่แหละ
เออ
เบรกฝนไว้ก่อนปู
เออ
บ่ได้ยินเสียง
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อม่นม่นเจ้าค่ะม่น
เออ เออเออ
ลูกหลานมาหา
มัน บักไม่วันเมื่อนั้นมามุนก็มาดอกตัวเหี่ยวอวนเอสวมโยมเอ้ย
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิแปลดอก
อืม
เป็นใบเนี่ย บังด้วยติงเราจอยลำพึงอูพญานาคเนาะ ไว้อื่นเราก็ลุมง่วงเออ
เพิ่นมาเยี่ยมมายามได้มื้อนี่
มันมันยังพูดโกยฟางก็เย็ดขึ้นทำขึ้นก็เจียง
อืม
บางเดิมช่วยจึงเราด้วยกัน ดูดาวคือจังโมเร็วง่ายแท้
อืมจังว่าเออจังว่านี่แหล้ว
พญานาค
เออ
ปู่มันติด
ใหญ่บ่หึ
อ่า
ใหญ่บ่
สูงสี่เมตรเก้าสิบปู่
ยายเกิดอยู่ได้มังเมื่อเขาทุ่มเด้
สี่เมตรเก้าสิบ
เออสูง
เขาดอยเจ้า
จักองค์ล่ะจักตนล่ะ
ไอ้ ตต้นเดียว
บ่
สิบหกเมตร
อืม
มีเก่า
สูง อืม
องค์เก่า
อืม
เขียนทั้งตัวเช่านมเกยแต่ละเขียนหมด
แต่สังพานเก้าเศียรบ่
จ้า
อืม
มังเมยกินเท่าตัวเยอะ วงโลมโชสวยจาหม
อืม
องค์เช่าองค์มา ดินนี่องค์ทำทาน บ่ให้เลาะติเธอ
อืม
เออเป่าอุ้มไม่เต็งเลยชงรอ มันเลยองค์ทำทานอยู่บุญบ่ให้เลาะปานใด
บ่ให้เลาะปานใด
จ้ะ เออ
อืม
คันเลาะแล้วมันจะบ่ค่อยมันสิบ่แล้วง่ายบ่
มึงไม่
อืม
มันบายได้เฮ เราวังเบิ่นว่าบางใบเออเลาะได้น้อยเดียว ในพรรษาเนาะ
อืม
อืม
เขาขอจึงเอ่ยเจ้า ปังมังอังพญานาคเขาพรรษา เงินกับเขาพรรษาน้ำติ
โอ้แม่นเลยสิแม่นน่ะปู่ข้าแต่เขาพรรษาจังว่าลูกหลาน
เออ เออ
เพราะว่าพญานาคเพิ่นเข้าพรรษาเด้
อ๋อค่ะ
เงินค้ำก็เลยต้องชะงักไว้ก่อน
ทำก็น้อยก็ยังว่าวงไม่ให้ยังบุญโลอุปติคงคงปฏิบัติทางขาแล้ว
อืม อืมก็เป็น
นี่ ตาเอ้ย มันยำตรงเราอีสุนพระเยซูโนยอมโอ้งป่วยจำเมื่อชุ่มเย็นชุ่มเย็นเด้อ เปิดที่ของโอนเขาเสียที่เสียสาผู้อจอมา บางมาเว้ยเจออย่าหาปน เดิมมันเล็กหน่อยอย่างมาได้เลยเนี่ย บ่ให้มาว่ะ เออ ตั้งอายยำอวยยงเสาฟองเออ เราก็พูดก็ได้ดอก เออ แต่เขาอยากลงมาเว้านำ
อืม
บ่เป็นวันบอกก็พูดก็ได้ดอกเป็นลมตี้ ดีนำซองเอาตาดีอันเธออย่าง
อืม
ของอีมามือนี่มาซองมองเบิ่งที่เห็นซื่อๆดอกเนาะ
อืม
เอาดอนี่เตนะเออมาวนเชิญเออมาเอา เจสาวทรัพย์สินเงินทองบอกบอกเก่าแน่อืมโอ้จับบนหน่วยเจ้าองค์สาวนางน้อง
อืม
ไปลายติงนำสู้โชเยา เบาลงแน่สกอนเดอร์ไปไฟขาพิรุณเนาะ
อืมตาบุญอืม
ลอยเท่าลอยข้างขยางมือ
อืม
ลอยมาเออ โอ้คนเพื่อเขาส่งตัดปัญหาจะปันดู เออ เอาลงอีก
อืม
สกุลที่นอนเออเข้าถึงเอาชั่ว เออเออ ลายนอนเออเออ เออ ที่ไพ่แน่แล้วเนาะ
อืม
วันรอยปันนันท่ายันทาสาวนางเตเสโกโต มันเนี่ยไม่มามือมือนี่สิมาเข้าเดียว
อืม
มันไม่ได้มาถามหาแนวดีแนวดังดอกนอ
อืมก็อยากได้อยู่หั้นแหล้วปู่
บางไหม บางไว้เอาให้เป็นได
อืม
จังบามือนี่บางไม่เล็กหน่อยได้ยินว่า เต้านั่งน้องไปปีนกล้วยอยู่หวย
ไปปิ้งกล้วยอยู่ห้วย
หวยมาช่วงช่วง
อืม
หวยข้างในนี่แหละ
อืม
ไอ้วงน้อยเยาทอชามัน
อืม
ไอ้โดยโดยเนี่ยมันที่เจ้าเนี่ยมัน
อืม
ห้องเอาไว้ ไปปีนยังอยู่หวยตัวเดียวควรเดียวไปไปไปมาเลยเนาะ อร่อยไปเรียงนัวจมนัวโจโตโน บางให้ได้หน่อยมันบอกเลขเลยที่หา เด้อไปอยู่วันหน่อย
เขา
เล็กหน่อยเลย
เขานับเลขอยู่มื้อนั้น
เอออันนั้นเล็กหน่อยบอกเลขเลยที่หา
สี่ห้า
เออแต่ว่าแต่ว่า
เขาบวกได้สี่ห้า
สี่ห้า
เออ แต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงสังอันนั้นไปเห็นเท้านั่งนองปีกล้วยยุ่งห วยทั้งหลายเลย
กล้วย
เออหันตาบุญโนโสเทีย
อืม
ไม่แรงเอ้ย ขึ้นมางามเด้อสนอกว่าไปลองเงาซองเอ็นตันดูสู่ข้าข้ามหาโสโสเท
กล้วย
อาทีก็มา
จิ้มน้อยจิ้มกล้วยมาจิ้ม
กล้วย
หมูเนาะ
ใช่
กล้วยเนาะ
ใช่
มันจะขึ้นไป น้องไม่ก็อยู่ที่แก่ มังมาทักคันตาตุนลุงเจโจโตโกโกโกนาหาอปัสนาทิทางโมทิตาโตโม ไม่โมไม่โมทิ้งเขาครับ
เอาทุรุ่นเบาน้ำเนเด้อ
เออ พอสุรุ่นแม่นะพอสุรุ่น
มันเป็นพายุไง
อืม
อืม
ดีนะที่มันได้แค่นี้มันไม่ลมแม่เลยแต่แต่ที่อื่นเนี่ยเขาคงถึงพายุไงเลยอ่ะ
อืม อืม
อันนี้เขาก็แห่งไว้นั่นตรวจไว้นั่น
อันนี้ว่าเปียกคักเลยบ่เนี่ยเปื่อยเลยหนังเสือนี่ก็ได้
เออ เออ
ก็แพ้เลย
นี่หนังแท้เลยบ่อาจารย์
เออ
อืม
ของอาจารย์อุ้ยอยู่ฝุ่นฟาดอยู่ฝุ่น
เออ
ซ้ำของอาจารย์อุ้ยนี่ละเอาไปใช้ให้อันอาจารย์สร้างสั่งข้อมหมื่นหนึ่งหมื่นสอง
เอาเอายึดสังข้อมีอาจารย์ไหนยึดติดกันกับร้านถ้ำเลยได้ไกลแล้วเด้น่ะ
มันก็มีหลายอาจารย์นี่
บ่บ่รู้จักเลยเด้คือบ่จัก
อยู่ไสอาจารย์อยู่บ้านใดอาจารย์
แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่สั่งข้อมนั่นเพิ่นอยู่ในตัวเมืองนั่นล่ะ
บ้านใดอาจารย์
อืม มันสังคมเลยอ่ะ
แม่นอยู่ในสั่งข้อมเลย
อืม
หมู่ชื่อบ้านสังค้อมชื่อ
ก็เลยเอาของเจ้าของนี่
อืม
คอมเมนต์ไป
เออ
โทรมามีหลายบ่แบ่งให้พ่อได้ว่าซั่นว่าเป็นครูบาอาจารย์คือกันนั่นล่ะ
เออตะกรุดหนังเสือเนาะเป็นเป็นตะกรุดหนังเสือบ่ค่ะอาจารย์
แม่นบ่เฮ็ดเป็นหนังเสือ
โอ้ตะกรุดหนังเสือ
เฮ็ดที่นี่ก็เฮ็ดที่นี่ก็เฮ็ดคือกัน
มาแบ่งให้พ่อแน่ว่าซั่นว่าเป็นอาจารย์คือกันเพราะว่าไปไป
เฮ็ดไว้
อืม
เรียนเพิ่นไปคิดเพิ่น
พุทธพุทธคุณเพิ่นเนี่ยอาจารย์บัดนี้ในด้านตะกรุดหนังเสือเนี่ย
หนังเสือนี่ทั้งอำนาจแคล้วคลาดได้ทั้งคงกระพัน
ค่ะตะกรุดหนังเสือเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ตะกรุดหนังเสือนี่ได้ทั้งอำนาจแคล้วคลาดและคงกระพัน
ค่ะ
เป็นอำนาจตบะ
อันนี้ของแท้เลยหนังเสือของแท้ๆเลยเนาะอาจารย์
หนังเสือแท้ๆตัวนี้ก็เฮ็ดไว้อยู่ว่าออกพรรษาแล้วจังสิปล่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอา
เฮ็ดไว้อยู่
ค่ะผู้ใดสนใจก็พิมพ์รอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
หนังเสือ นี่ก็ มันจะออกน้ำ
ค่ะ
แต่มันจะออกเป็นน้ำมันเสือ
มันเป็นเหมือนน้ำมันออก
ค่ะ
เสกเสกคือเก็บมาสิบปี
มา
จะแห้ง
ค่ะ
แต่เรามาเสกปุ๊บแล้วมันก็จะออกเป็นน้ำ
โอ้แห้งแล้วแต่ว่าสิมีน้ำออกมาทีหลัง
แต่ถ้าเราเสกแล้วมันจะเป็นน้ำแล้วมันจะออก
ค่ะอืม
ถ้าเราเสกแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่เสกเราเก็บไว้สิบปีมันก็จะแห้งอยู่สิบปีเลย
อื
เสกปุ๊บตอนเช้ามาก็จะออกเป็นน้ำมันเลย
อืม
น้ำมันเสือ
ถ้าของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้เนาะอาจารย์เนาะแต่ปลุกเสกแล้วต้องมีน้ำมันออกมา
มันก็อยู่ในคนปลุกความ
ค่ะ
อยู่ที่คนปลุกเสกด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าคนปลุกเสก ธาตุเขาเรียกว่าใส่ธาตุครบ อาการธาตุขันเนี่ยอาการสามสองครบมันก็จะเหมือนมีชีวิต
อืมค่ะ
ก็จะเป็นน้ำมันไหลออกมา
ค่ะ อืม อืมเป็นหนังเสือ
จับเบิ้งก็ได้
แม่จับดู
เอามาใส่แขนใส่ขาดอก ถ้ายังไม่เสกมันจะแข็งกระด้างแต่ถ้าเสกแล้วมันจะอ่อนนี่ดิ
อ๋อ
ก็เลยว่าใส่ถาดใส่ขันครบ
เสือ
นาจเพราะว่าเสือเนี่ยจะเป็น สัตว์ที่มีอำนาจ
ค่ะ
อำนาจแล้วก็ ไปทางแคล้วคลาดปลุกเสกด้วยมนต์วิชาอำนาจแคล้วคลาดแล้วก็คงกระพัน
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเขาเรียกว่ามนต์ สมิงนาลีหรือว่าเป็นเสือที่มีเสน่ห์
ค่ะเป็นเสือที่มีเสน่ห์เนาะค่ะเนาะ
มีเสน่ห์ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
วิชาอาคมที่ยัดตะกรุดเข้าไปจะทำให้เกิดเสน่ห์ด้วย
ค่ะ
ถึงได้เรียกว่าสมิงสาว
สมิงสาวค่ะผู้ใดได้ไปครอบครองก็ถือว่าเป็นสิทธิสิริมง
อ่า มีทั้งเสน่ห์มีทั้งอำนาจของเสือตบะบารมีเสืออ่าแล้วก็แคล้วคลาดด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือคือคือของตะกรุดหนังเสือจะเป็นแบบนี้
ค่ะอ๋อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดสิพามา บูชานำอาจารย์เก่งเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาสาธุค่ะ
ได้จ้า
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์ค่ะ
สาธุค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
สาธุสาธุ